สวัสดีครับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ มากับบรรยากาศฝนปรอยๆ นะฮะ ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่น ขับรถระวังกันด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะฮะ วันนี้มาดูยาง หน้านะฮะ ยาง Eco Giant รุ่น เอช แอล หนึ่งสองหก เป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ นะฮะ เนื้อยาง สิบหก ชั้น ดอกลึกนะครับ รถของเราเนี่ย วิ่งเดือนละ หนึ่งหมื่น กิโล น้ำหนักบรรทุก สี่สิบห้า ตันนะครับ ยางล้อจักรตัวนี้ก็ใช้ยาง Eco Giant รุ่น เอช แอล หนึ่งสองหก เช่นกัน นะฮะ เป็นยางดอกสร้อย เนื้อยาง สิบหก ชั้น นะฮะ วิ่งดีนะครับ ส่วนหาง เราก็เปลี่ยนมาจาก ยางหน้านะฮะ เราก็มาใส่ยางหางแทน ก็เป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ นะครับ เส้นนี้ก็ใช้ไป เกือบแสนกิโลนะครับ ดอกยางก็ยังสวยนะฮะ ทั้งยาง Eco Giant เนี่ยเรานำเข้าเองนะครับ มียาง เก้าร้อย ยางพัน ยาง สิบเอ็ด อาร์ ยาง สองเก้าห้า นะครับ สำหรับรถไซโนทรัคคันนี้ เราก็ใช้ยาง Eco Giant รุ่น เอช แอล หกเจ็ดหก เป็นยาง สองเก้าห้า นะฮะ เนื้อยาง สิบแปด ชั้น วิ่งตะลุย นะฮะ เกาะถนนดี เรามั่นใจนะฮะ หัวรถไซโน่คันนี้ก็หนัก สิบเอ็ด ตัน นะครับ วันนี้ก็มาอยากมากับบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำนะฮะ ส่วนยางหางเนี่ยเราก็ใช้ยาง พันนะฮะ เป็นยางกระทะ ยี่สิบ เนื้อยาง สิบแปด ชั้น นะครับ รถเราเนี่ย วิ่งกันทุกวัน วันอาทิตย์ก็จอด นะฮะ ก็จะมาตรวจ นะครับ อย่างหางตัวนี้ก็เป็นยางโกเวรุ่น วาย ที เอช หนึ่ง นะฮะ เป็นดอกซิกแซก เนื้อยาง สิบแปด ชั้นนะฮะ ลูกค้าก็นิยมใช้นะครับ ส่วน หางนี้เราก็ใช้ ยาง Eco Giant อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เป็นยาง พันนะรุ่น เอช แอล หนึ่งหนึ่งแปด เส้นนี้ก็ใช้มาปีกว่านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะ โทรมานะฮะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า ยินดีบริการนะครับ มีโปรโมชั่นนะฮะ ขอบคุณครับ